วันนี้นะครับชาวบ้านซึ่งเป็นตัวแทนของชาวบ้านราชปรารภแล้วก็ซอยรางน้ำนะครับได้มีการเคลื่อนไหว2จุดนะครับจุดหนึ่งไปยื่นหนังสือที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินอีกจุดหนึ่งไปประท้วงที่หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยจุดที่ไปที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นก็มีตัวแทนไปยื่นหนังสือนะครับ
ครับ
ให้มีการตรวจสอบ คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับตรวจสอบผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ตรวจสอบบริษัทที่เกี่ยวข้องอีก 4-5 บริษัทกรณีที่รฟม.จะเวนคืนที่ดินของชาวบ้านย่านราชปรารภเพื่อสร้างสถานีราชปรารภและสถานีรางน้ำในโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มอย่างไม่เป็นธรรมนะฮะตัวแทนชาวบ้านเนี่ยบอกว่าตามแผนแม่บทเดิมรฟม.นะครับโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มตลิ่งชันมีนบุรีจะวิ่งจากตลิ่งชันมาอนุสาวรีย์มาดินแดงผ่านกทม2ไปศูนย์วัฒนธรรมก่อนที่จะต่อไปยังมีนบุรีแต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆรฟม.กลับเปลี่ยนเส้นทางวกเข้ามาในพื้นที่ชุมชนของชาวบ้านแถวราชปรารภรางน้ำอ้างเรื่องเทคนิคและความเจริญของส่วนรวมทำให้ชาวบ้านที่พักอาศัยและทำกินอยู่ในพื้นที่นี้ซึ่งถือครองโฉนดอยู่นะครับได้รับความเดือดร้อนคือต้องถูกเวนคืน
ครับ
ชาวบ้านไม่ได้คัดค้านการพัฒนาประเทศแต่คัดค้านรฟม.ที่กำลังดำเนินโครงการไม่โปร่งใสเพราะนอกจากจะเปลี่ยนเส้นทางวกเข้ามาในพื้นที่ชุมชนโดยไม่จำเป็นแล้วที่ดินที่ตั้งบ้านเรือนของชาวบ้าน70 คูหาซึ่งอยู่บริเวณตรงข้ามกับโรงแรมอินทราที่รฟม.อ้างว่าจะต้องเวนคืนรวม8ไร่รฟม.บอกว่าจะเอาไปทำแค่ทางขึ้นลงสถานีทั้งที่ความจริงแล้วการทำทางขึ้นลงสถานีไม่จำเป็นต้องเวนคืนที่ดินมากขนาดนั้นนะครับ การเวนคืนที่ดินจึงทำมากกว่าความจำเป็นและน่าสงสัยว่าทำไมเส้นทางที่รฟม.จะทำจึงไม่กำหนดพื้นที่สร้างสถานีราชปรารภให้เชื่อมกับแอร์พอร์ตลิงก์ที่อยู่แยกมักกะสันและมีที่ดินของการรถไฟที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยรวมทั้งมีการอ้างว่าก่อนหน้านี้ได้เข้ามาทำประชาพิจารณ์แล้วแต่ชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยไม่มีใครรับรู้การทำประชาพิจารณ์เลยนะครับชาวบ้านสงสัยไปถึงขนาดที่ว่าการที่วกเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีส้มมาถึงที่ดินของชาวบ้านนั้นไปเอื้อประโยชน์ให้กับห้างสรรพสินค้าบางห้างซึ่งน่าเชื่อว่ามีนักการเมืองเป็นเจ้าของอยู่หรือเปล่า นะฮะอีกจุดหนึ่งไปเคลื่อนไหวที่หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับก็คล้ายๆกันฮะว่าทำไมจะต้องมาเวนคืนที่ดินของชาวบ้านนะครับแล้วก็มาสร้างสถานีรถไฟฟ้า2สถานีตรงนั้นซึ่งมันห่างกันเพียงแค่600กว่าเมตร600กว่าเมตรทำไมถึงต้องสร้างถึง2สถานี นี่ฮะ อันนี้ก็ขอให้ทางด้านของ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจสอบด้วยนะครับในขณะที่รัฐมนตรีว่าการคมนาคมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็พูดถึงเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มนะครับก็
ครับ
บอกว่าการเวนคืนที่ดินในการก่อสร้าง2สถานีเป็นไปตามหลักเทคนิควิศวกรรมตามหลักความปลอดภัยและขนาดโครงการไม่ได้เอื้อธุรกิจพาณิชย์แต่อย่างใดนะครับแต่ยอมรับว่าตอนนี้ตัวเองกำลังวุ่นอยู่กับเรื่องของร่างพรบกู้เงิน2ล้านล้านเดี๋ยวเอาไว้ผ่านเรื่องของกู้เงิน2ล้านล้านก่อนจะมาดูเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นี่แหละฮะ
ส่วนความคืบหน้าโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงนะครับ
ครับ
วันนี้ผู้ว่ารฟภ.การรถไฟแห่งประเทศไทยคุณประภัสจงสงวนนะครับ ออกมาพูดถึงความคืบหน้าโครงการสายสีนี้นะฮะสีแดงก็คือบางซื่อถึงรังสิตนะฮะว่า ตอนนี้ผู้รับเหมาก่อสร้างสัญญาหนึ่งนะฮะงานโยธาสำหรับสถานีกลางบางซื่อและศูนย์ซ่อมบำรุงนะฮะ แล้วก็สัญญา2ก็คืองานโยธาสำหรับทางรถไฟก็เข้าพื้นที่เตรียมการก่อสร้างตามแผนเอาไว้แล้วนะครับก็จะใช้เวลาก่อสร้างประมาณสัก4ปี นับตั้งแต่1มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับก็มั่นใจว่าจะเสร็จตามแผนงานแต่มันยังมีปัญหาอยู่ที่ว่าการรื้อย้ายผู้บุกรุกที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะที่อยู่ตามแนวเส้นทางการก่อสร้างซึ่งคุณประภัสบอกว่าเคยสำรวจมาทีหนึ่งแล้วนะปรากฏว่ามีอยู่ประมาณสัก500รายที่บุกรุกนะฮะแต่ทุกวันนี้พอสำรวจอีกทีอ้าว กลายเป็นว่าผู้บุกรุกเนี่ยพันกว่ารายนะฮะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวถ้ายิ่งปล่อยไว้ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นอีก ตรงนี้เองอาจจะต้องขอวงเงินงบประมาณ ในการชดเชยให้กับผู้บุกรุกนะฮะ ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องออกไปแต่ก็จะมีเงินชดเชยนะฮะหรือว่ามีการอำนวยความสะดวกเรื่องต่างๆตามความเหมาะสมด้วยนะฮะสายสีแดงนะครับบางซื่อถึงรังสิตนะครับซึ่ง
ครับ
ยังมีปัญหาเรื่องการย้ายบุคคลที่ยังอยู่ตามแนวก่อสร้างรถไฟฟ้านี่อยู่นะฮะ
ผมมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับตำรวจกลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ความจริงแล้วเนี่ยเป็นวันที่ต้องมีการจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการตำรวจนะฮะผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าที่ สถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้มีกลุ่มนายตำรวจ ทั้งระดับชั้นสัญญาบัตรแล้วก็ชั้นประทวนกว่า70นายเนี่ยจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์สีหน้าเคร่งเครียดนะฮะเพราะว่า ทางกรมบัญชีกลางที่จ่ายเงินเดือนให้กับตำรวจโดยมีการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านโป่งมาให้กับเจ้าหน้าที่ ปรากฏมีตำรวจเกือบครึ่งโรงพักถูกหักเงินเดือนจน ไม่มีเงินเหลือ คือเหลือน้อยกว่าปกติไม่รู้ว่าหายไปไหนนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นดาบตำรวจบุญถิ่นนิ่มนวลตำแหน่งผบ.หมู่งานธุรการสืบสวนเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกตัวเองปกติจะได้รับเงินเดือนเดือนละ 22,230 บาท เงินประจำตำแหน่งอีก 3,000 บาทเดือนหนึ่งสรุปเบ็ดเสร็จได้ประมาณ 25,230 ก็ ปกติทุกเดือนจะถูกหักค่าสหกรณ์ 1,000 หักเงินกู้ออกไปอีก 14,000 ก็จะต้องมีเงินเหลืออยู่ประมาณ 10,000 แต่มาในเดือนนี้เนี่ยนะครับ ทางกรมบัญชีกลางเนี่ยโอนเงินมาให้เหลือเพียงแค่ 1,943 บาท ไม่รู้หายไปไหนฮะก็เลยเครียดเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงมีทั้งภรรยามีทั้งลูกเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินไปจับจ่ายเป็นค่าครองชีพประจำเดือนยังไงนะครับแล้วก็ ยกตัวอย่างคนหนึ่งดาบตำรวจทศพรมั่งลิ้มนะฮะ คนนี้ทำหน้าที่สายตรวจนะฮะ ไม่เคยมีการกู้ยืมเงินสหกรณ์หรือธนาคารออมสินเลย เงินเดือนเดือนละ 18,000 บาท แต่กลับถูกหักเงินกู้ธนาคารไป 14,120 บาท หักเงินประจำตำแหน่งอีก 3,000 บาท สรุปแล้วเดือนนี้เหลือเงินเดือนที่ได้รับเพียง700กว่าบาท บางรายเหลือแค่100กว่าบาทก็มี
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ตำรวจนั้นเสียขวัญกำลังใจว่ามันผิดพลาดตรงไหนยังไง ทางผู้กำกับสภ.บ้านโป่งพันตำรวจเอกอิทธิพล ชลาน ชายนเดชะนะครับบอกถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบอกว่าตอนนี้ก็ให้ทาง ตำรวจที่ทำบัญชีเนี่ยได้รวบรวมยอดนะฮะว่ามีใครที่ถูกหักไปเกินจริงเป็นจำนวนเท่าไหร่อย่างไรจำนวนเท่าไหร่เพื่อที่จะส่งเรื่องไปทางภูธรจังหวัดราชบุรีเนี่ยให้รับทราบนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ย ฝ่ายที่ทำบัญชีเงินเดือนให้กับตำรวจในจังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่การเงินของภูธรจังหวัดราชบุรีเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยโอนงานตรงนี้ไปให้ทางกรมบัญชีกลางเนี่ยดำเนินการโดยตรง ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ ช่วงรอยต่อนี้หรือเปล่ามันทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นทางกรมบัญชีกลางเนี่ยอาจจะ
อืม
ไปได้ข้อมูลหรือว่าไปหักเงินผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ไม่รู้ฮะ
เออ
ก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยได้รับเงินเดือนแค่บางรายเนี่ย700บ้างบางราย100กว่าบาทก็มี
อื้อหือ
โอ้โห
โอ้โห
หักอะไรกัน
แล้วเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่มีปัญหาเฉพาะที่สภ.บ้านโป่งนะฮะ น่าจะมีปัญหาในทุกสภ.ของจังหวัดราชบุรี ทุกโรงพัก
โอ้เครียดเลย
น่าจะมีปัญหาแบบนี้
เครียดเลย นะคนเงินเดือนเป็นหมื่นเนี่ย เปิดดูในบัญชีที่โอนเขาโอนเงินเดือนผ่านทางแบงก์กรุงไทย
ใช่ครับ
เหลือหลักพัน
เหลือหลักพัน
อืม เออ
เหลือประมาณพันเศษโอ้โหเครียดเลยนะฮะ
บางคนเนี่ยเหลือ700เหลือ100กว่าบาท
โอ้
มันหมดกำลังใจทันทีนะ
อือหือ
มัน หมดแรงทำงานเลยอะ
ไปต่อไม่ได้เลย
ไปต่อไม่ได้เลยแบบรู้สึกแบบโอ้โหเห็นผู้ร้ายวิ่งผ่านหน้านี่แบบ มันหมดแรงวิ่งไล่ตามเลยอะ โอ้โห
เนี่ยฮะ
มันทำไมเป็นอย่างนี้นะฮะ
ต้องรีบดำเนินการแก้ไขด้วยด่วน
ครับ ครับ
นะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
พักกันอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับสีดูลักซ์ สัตว์ชนิดใดเป็นตัวหลักในโฆษณาของสีดูลักซ์ก สุนัขตัวโตขนยาว ข สุกรตัวอ้วนขนสั้น พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง SMS มาที่ 4240666 รับหมอนผ้าห่มจากสีดูลักซ์สัปดาห์ละ 3 รางวัล